เมื่อขาย bondi jelly ในภาษาการ์ตูน
วันนี้เสนอตอนวันดี้ทรมานแม่ วันนี้เสนอตอน bondi jelly ปุ๋งโนบิตะโนบิตะขี้ออกยังขี้ออกยังวันนี้เรามีของพิเศษให้นะอะไรล่ะใจแอนเรามี bondi jelly ปุ๋งนะ
แล้วถ้าโดนไม่ตัดนอนไม่หลับล่ะโดเรมอนจะให้อะไร
โนบิตะวันนี้เป็นไงบ้างนอนหลับหรือเปล่านอนไม่ค่อยหลับเลยอะวันนี้ฉันมีอะไรมาให้นะ จะบอกเลยว่ากินปุ๊บนะโอ้โหหลับสบายจริงๆไหนเอาให้ดูหน่อยสิมันคือกล่อง bondi jelly เคยเห็นเปล่าขายอยู่ใน bondi jelly ติ๊กต็อกอะ
ถ้าโดนไม่ตัดขาหักอะ
โนบิตะวันนี้จะไปไหนฉันว่าจะไปขับจักรยานนะระวังนะขับจักรยานดีไปละโดเรมอนไอ้คงคง โนบิตะเป็นอะไรขาหัก ไปหาหมอไหมแต่ฉันเรียกรถให้จอเฮลิคอปเตอร์กันไปดีกว่าวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องมันมี bondi jelly อะไรสักอย่างนึงที่มันรักษากระดูกแคลเซียมนะ
ไอ้บิว
เชื่อฉันสิมันคือ bondi jelly แคลเซียมแคลเซียม กินดิซื้อดิมันดี
เฮ้ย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 แล้วช่วงนี้ถ้าโดนไม่ตากตากแดดเยอะอะคอลลาเจนอะคอลลาเจนอะ
โนบิตะวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนหรอฉันว่าฉันจะพาซูนิโอไปบางแสนกันนะ อย่าลืมพกไปนะ bondi jelly คอลลาเจนนะอย่าลืมพกไปนะทำไมอะถ้าเธอผิวเสียมามันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะเธอต้องกิน bondi jelly แคลไอ้แคลน่ะ
คอลลาเจน
เธอต้องกิน bondi jelly คอลลาเจนนะมันดูแลสุขภาพผิวของเธอนะเธอจะได้มีผิวที่สวยงามเวลาเธอแต่งงานน่ะ
เฮ้ยแล้ววิตามินซีอะ
ว้ายโนบิตะ โนบิตะช่วงนี้กินส้มหรือเปล่าอะใช่แม่ฉันเอาส้มเป็นลูกให้กินอะฉันกินแล้วฉันไม่ชอบเม็ดมันเลยแต่ฉันชอบน้ำมันนะฉันมีอะไรมาใหม่ต้องบอกเลยว่าโคตรอร่อยทั้งแช่ตู้เย็นแข็งและอร่อยและที่สำคัญนะแม่งมีโปรลดด้วยได้วิตามินซีไปเต็มๆเลยเฮ้ยอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องกินส้มที่แม่ให้มานะสิ ใช่แค่สั่ง
เนี่ยเราเจลลี่นี่แหละเจลลี่ปาร์ตี้อะ
โนบิตะโนบิตะ ฉันถามเธอว่าวันนี้เธอจะไปไหนวันนี้ใจแอนน่ะกับซูนิโอนัดให้ไปเที่ยวปาร์ตี้กันน่ะฉันว่าฉันจะไปนะแต่อย่าบอกแม่ฉันนะฉันแอบกินแอลกอฮอล์นิดหนึ่งนิดหนึ่งฉันถ้าเกิดนายไม่อยากให้แม่รู้อ่ะจะได้ไม่มีอาการฉันเลยแนะนำนี่เลย bondi jelly อันนี้เลยปาร์ตี้กินแล้วนายจะไม่รู้สึกแพ้งไม่รู้สึกอะไรเลยแต่นายต้องแวะปั๊มบ่อยนะแวะปั๊มทำไมอ่ะฉันไม่ได้เอารถไปขับจักรยานไปนะนายต้องแวะปั๊มเพราะนายอาจจะปวดฉี่บ่อย นายลองกินดูชิ้นหนึ่งแล้วนายจะรู้โนบิตะถ้านายอ่ะอยากผิวใสอ่ะคู่นี้ฉันแนะนำเลยนะ
เฮ้ยเจลลี่ชามะนาวโดมิต้า
ทุกคน โนบิตะโนบิตะฟังฉันนะฉันจะบอกนายเลยนะว่านายมีพุงนายกินเยอะใช่ไหมใช่สิใจแอนนะพาฉันไปกินหมูกระทะเยอะ
เฮียถามจริงทำไมเฮียต้องหลับตาวะ
มากูลืมตากูอายเขา พนักงานก็อยู่เยอะแยะเนี่ย
ไม่ทุกคนรู้ว่าพรสวรรค์ภูมิใจในพี่ชายคนนี้มาก